ไม่มีตังไปดูซื้อบางขุนพรหมองค์ละ5 ล้านมาดูองค์นี้
โอ้โห แบ่งวัดพับก็ยังดีพี่นายก้าวเมืองจันทร์
แล้วสวย
สวยจริงตรงนี้
ได้ ถูกใจสุดวันนี้คือได้องค์นี้ เห็นพระองค์นี้นึกถึงพระอะไร พี่สุรพลบอกนึกถึง คาบกุพระสมเด็จบางขุนพรหมถูกต้องแล้วครับ เนื้อเป็นหลุมมีความยุบย่นตามธรรมชาติ นะฮะนึกถึง วัดเงินของเตย นึกถึงคาบกุบางขุนพรหมนึกถึงกุวัดมวา แต่ที่แน่ๆลำดับความคิดเลยพระองค์นี้ต้องบรรจุกรุ ถ้าไม่บรรจุกุจะไม่ขึ้นคราบแบบนี้ ใครที่อยากจะ ดูพระ หลักล้านได้นี่คือองค์ครูครับ คราบกุแบบนี้ ถ้าคุณเจอพระที่เป็นพิมพ์สมเด็จโตคราบกุแบบนี้ แท้เลย นะฮะ นี่ ถ้าเจอแบบนี้แท้เลย วัดมอนอ่างทองเปล่าไม่ใช่ วัดมอนอ่างทองเป็นศิลปคนละศิลปะ ถ้าเราดูศิลปะ การแกะวงแขน หน้าอก เศียรพระ แล้วถามว่า แขวนใช้ดีไหม ถ้าไปเจอพระ สมเด็จนะ แล้วคาบกุแบบนี้แท้เลย ซ้อมตาดีมาก แล้วไม่ใช่ว่าพระเนื้อผงที่คาบกุแบบเนี้ย จะถูก ไม่ใช่ เห็นก้อน คาบกุ ข้างหูไหม เนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน ที่ซ้อมตาให้ดูเนี่ยเพราะอะไร นี่ที่ซ้อมตาให้ดูเนี่ยเพราะอะไร ไม่มีตังไปดูซื้อบางขุนพรหมองค์ละ5 ล้านมาดูองค์นี้ นี่ก้อนคาบกุ คาบกุที่เกิดขึ้นนี่ โอเค เห็นไหม แขวนมีพุทธคุณ ผมถามจริงๆเนี่ยองค์เนี้ย ดีกว่าแขวนพระย้อนยุคไหม ตอบ ดีกว่าแขวนพระย้อนยุคไหม นะ จะว่ากรุไหนจะว่าแล้วแต่ผมเกิดไม่ทัน แต่ผมรู้ว่าพระแบบเนี้ย คือพระสายวัดระฆังแน่ ยิ่งมองยิ่งสวย ผมรู้ว่าพระผมรู้แค่พระองค์เนี้ย คือพระสาย สูตรเนื้อสมเด็จวัดระฆังแน่ กุอัมพวาคือกุที่มีพระไปใส่ใช่ไหม แต่พระที่ใส่พระวัดระฆังครับ กุอัมพวาเป็นกุที่มีพระผงเอาไปใส่ไว้ แต่พระที่เอาไปใส่ไว้คือพระวัดระฆังครับ เช็ดเลนกล้องให้ ผมชอบพอเห็นคาบ กุแล้วมันนะ ต้องคาบกรุแบบนี้ อ้าวนะฮะแล้วถ้าคนพูดถึงกุวัดอัมพวานะต้องบอกก่อนไม่ใช่อัมพวาแม่กลองนะ อัมพวากรุงเทพ นะวัดอัมพวาอยู่แถวพานกเดินไปไม่ถึง ไม่ไกลก็ถึงวัดระฆังครับ
เรามีหลายองค์นะหลายพิมพ์ด้วย
มา นี่ เอานะ สำหรับใครที่ อยากจะดูพระ สมเด็จบางขุนพรหมได้แล้วกันเอาเนี่ยองค์ครูชั้นดีเลย นะจะบอกกุอมวากุอมวาก็องค์เป็นหมื่น จะบอกกุอมวาก็ได้ จะบอกวัดเงินคลองเตยก็ได้ จะเหนือสิ่งอื่นใดนี่คือพระผง เนี่ย นี่คือพระผง ที่มีคราบกุเนื้อสูตรวัดระฆัง องค์นี้สมบูรณ์เต็มองค์ด้วยนะ ใครอยากจะเอาไปดูเป็นองค์ครู นี่เอา 3,800 แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีมาบางที3 ปียังไม่เจอองค์เลย เวลาแบ่งถูกอ่ะ ผมบอกคุณเลยนะผมจะ
ปิด 3,800ครับคุณอาทว
พี่ทวีเนี่ยไม่ปล่อยไว้แน่นอนเลยนี่
ี แมวลามาแล้ว
แมวล่ามาแล้ว แมวล่ามาแล้ว
รักสันขวานครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์โอขอบคุณอาจารย์แบงค์ที่ขอบคุณอาจารย์โอ ทุกท่านนะครับที่แบ่งปันพระจะเก็บไว้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมครับพี่
ขอบคุณครับ
ธนกิจคำท้า
เอาง่ายๆเมื่อพี่มีพระไปที่บ้านพี่ก็อยากจะดูพระ
สวัสดีครับพี่ทวี
ดูเนื้อองค์นี้ดิ จัดจ้านในย่านนี้ไหม
สวัสดีครับท่านทวีมาแล้ว
อันนี้เป็นชิ้นส่วนสมเด็จนะ
ดูง่าย
เนี่ยเป็นชิ้นส่วนสมเด็จครับ
3,800อะไรนะพี่
แล้วเขาก็เอาไปเลี่ยม ใช้ นะ ไหน พระรอดเอาเขียนว่าพระผงนะ คราบกุคล้ายบางขุนพรหมวงเล็บกุวัดอัมพวา
รอดกุอัมพวา โอ้โห
ลึกมือ
ดูเนื้อดิ โหดไหม
อันนี้อายุ100 กว่าปีครับราคาจะเป็นโอ้โหกีนี้
เนี่ยองค์ครูชั้นดีเลยครับ เอาองค์นี้ใครเอา นี่เอา 4,500
4,500
นี่ผมจะทำแต่ละมื้อแต่ละเดย์ให้มันมีประโยชน์ที่สุดกับคนวงการพระ แต่ละมื้อแต่ละเดย์แปลเป็นไทยคือแต่ละวัน
เนื้อกายศาสตร์ โอ้โห
4,500
4,500ครับผมว่าสมเด็จโตนะครับเนื้อขนาดนี้ ปิดแล้วตามได้ 4,500
เนี่ยวันเนี้ยผมบอกเลยนะ สุดๆแล้วยิ่ง
ดูง่ายครับองค์นี้
ต้องดูง่ายตลอดแหละครับถ้าจะจัดลงในช่องในแต่ละวัน
เอาไว้ศึกษาได้เลยครับเนื้อโซนแบบนี้ ปิดแล้วตามด้วย 4,500 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้ แท้แท้เนื้อโซนวัดอิน
ใส่ไข่ปลาลูกอันนี้เก็
ปิด 4,500 ครับคุณอาทว
บ
อ่า
พี่ทีวีเก็บไปเรียบร้อยเลยเดี๋ยวส่องให้ดูก่อนคือเรื่องของเรื่องอ่ะตอนนี้หมอนวดจับแขนผมไปบิดอยู่ ผมก็เลยส่องไม่ได้ ข้างๆจะชัดเจนข้างในจะถูกเหงื่อใช้หน่อย อันนี้ถ้าลาดรอนสัน อันนี้นักกายศาสตร์ อ้าวมา เนี่ย วัดพับที่แบบเข้าใจง่ายๆเนี่ย พิมพ์ตุ๊กตาเนี่ย นะฮะวัดพับ ที่แบบเข้าใจง่ายๆพิมพ์ตุ๊กตา นะฮะ พิมพ์ของสังฆราชสุข เนื้อสังฆราชสุขไก่เถื่อน
ปิดท้ายพี่วินิธิ ปิดท้ายครับพี่สิริชัยวัดพลับโอ้โห แบ่งวัดพลับก็ยังดีพี่นายก้าวเมืองจันทร์
แล้วสวย
สวยจริงตรงนี้
ดูเนื้อสิฮะ
เนื้อเป็นไตหมดแล้วครับพระองค์นี
ต้องแบบนี้
้
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตรงเนื้อตรงพิมพ์
โอ้โห
นี่ตรงเนื้อตรงพิมพ์
วัดพับแบบนี้เนื้ออายุ150 ปีครับพี่อาริยะ
ครับตรงเนื้อตรงพิมพ์
ตุ๊กตาวัดพับหลักแสน
ท่านจะปั้นๆแล้วกดลงไปจะไม่มีข้อ ทุกการพับอะ
โอ้โห พระของอาจารย์สมเด็จโต
นี่ เอาองค์สุดท้าย คือจะหาวัดพับแบบที่เป็นวัดพับแท้ๆ
โอ้โหดูง่ายสวย
พุงป่องใหญ่ไหมครับองค์นี้ มาไหลแตก
ไม่หักไม่ซ่อม สมบูรณ์ ฟอร์มประกวด
พระพักใหญ่หน้าอกล่ำเข้าใจง่ายครับองค์นี้
ใช่
ต้องลำใหญ่ๆแบบนี้พี่ ต้นแบบพระเนื้อผงยุครัตนโกสินทร์
จริงๆอันนี้ก็ต้องเรียกป่องใหญ่ถูกแล้วล่ะ
ใช่ ธรรมชาติดูง่าย
นี่ฮะ องค์นี้นี่ไม่ต้องเลยนี่คือฟอร์มประกวดครับ
ใช้เทียบเนื้อวัดระฆังได้เลยพิมพ์นี้เล็กหรือกลางหรือพิมพ์เดียวกันครับอาจารย์
กลางถึงใหญ่
โอ้มีหลายพิมพ์มาก
แต่มันจะมีก็คือจะมีแบบ
กล่องใหญ่
อันเนี้ยเขาต้องเรียกป่องใหญ่มันจะมีแบบตุ๊กตาใหญ่องค์เท่านิ้วโป้งนะตุ๊กตาใหญ่
ต้ออะไรอย่างนี้
อันนี้ป่องใหญ่
ต้ออะไรพวกนี้เขาเรียกกันนะ
ไข่จิ้งจกก็เล็กนิดเดียวเลย
ใช่ใช่โอ้โหเนื้อสวยสมบูรณ์ดูง่าย โอ้โห
ดูง่ายนะเนื้อดูง่าย
ส่องเข้าไปแล้วซึ้งเลยครับองค์นี้
2 นาที
2 นาทีครับรายการนี
นี่ให้รายการสุดท้ายคืนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยเท่าวัดพับแท้ๆไม่ค่อยเจอแล้ว
้
เจอแต่เป็นยุคย้อนยุคของ95ย้อนยุควัดระฆังย้อนยุคปู่โต๊ะ
เนื้อจะตะแกรงนะ
แต่ถ้าเป็นสังฆราชสุกไก่เถื่อนแบบนี้ไม่ค่อยเจอ
ใช่ครับป่องใหญ่เพราะหน้าอกใหญ่กว่าพิมพ์เล็ก
นี่ฮะ
เนื้อ เป็นเนื้อเลย
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่ๆไหน โอ้ยเหนือ
จริง นี่ วัดพับแท้ๆเนี่ยแล้วแบบไม่ได้ใช้เลยแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ที่เนี่ยนักสะสมเก่าก็ไม่มีทางมี
มองดูอย่างนี้ไม่เท่าไหร่พอส่องกล้องเข้าไปนี่เนื้อแตกแบบใช่เลยอะ
นี่พอประกวด จะหาวัดพับคือตุ๊กตาวัดพับเนี่ยมันคือที่สุดของในวงการและอาจารย์สมเด็จโต
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้วมาแล้วครับเปิดแรก 12,000 บาทเวลาเดินแล้วที่พี่นายเกล้าเมืองจันทร์มาที่ 12,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 20,000 บาทครับ มาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย เหนือ
แล้วจะเจอวัดพับแบบที่เป็นยุคของสังฆราชสุขอ่ะ มันหมดไปนานมากแล้วนะเปื่อยเปื่อยอ่ะเปื่อยเปื่อยยัง7-8 หมื่นแสน นี่เปื่อยเปื่อยยัง7-8 หมื่นแสนครับสวยๆทะลุแสนไปหมดครับ
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 20,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เราเรียกว่าไม่หักไม่ซ่อมฟองประกวดครับองค์นี้
โอ้โห
นี่
มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โหอยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ไหนใครรู้ราคาพระวัดพับมั่ง
ในยุครัชกาลที่ 3 พระวัดพลับถือว่าโด่งดังมากๆครับตามประวัติ อยู่ที่ 20,000 บาทมาที่ 25,000 บาทมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 28,000 บาทมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหฮะนี่
มาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห ปองใหญ่ราคาหลักแสนครับเพื่อนผมเช่ามา
ปองใหญ่หลักแสนอยู่แล้วครับ
โอ้โหอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
ดูเนื้อนี่ โหแค่ไฟอ่ะช่วงนี้มันค่อนข้างไม่ค่อยถูกกับสีขาว
มาที่ 31,000 บาทมาที่ 33,000 บาทมาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เดี๋ยว อันนี้ใส่ราคาอะไร
โอ้โห
นี่ใส่ราคาอะไรใส่ราคาเต่าสุขใจเต่าผลนี่เหรอครับ
มาที่ 35,000 บาทมาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 37,000 บาท
โอ้โห วัดพระกับคุณต้องจ่ายเป็นแสน เป็นแสนสถานเดียวถ้าฟอร์มนี้
มาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 38,500 บาทครับอยู่ที่ 38,500 บาทครับราคาสุดท้าย
เป็นแสนเป็นแสนสถานเดียว
พิมพ์เล็ก 45,000 ครับพี่นุสลา
45,000ยังไม่รู้แท้เปล่าเลยเป็นแสนสถานเดียวครับ
ใช่ มาที่ 38,500 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 40,000 บาทแล้วโอ้ 37,500
โหตุ๊กตาวัดพับ ป่องใหญ่
39,000ไม่ทันมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ใส่ป่องใหญ่ราคาเดียวกับพระ
โอ้โห พี่นุสลาใส่ราคาหรือว่าบอกราคาครับ
เสียดายของเลย
อยู่ที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใช้กับว่าเสียดายของกับตุ๊กตาวัดพระองค์นี้
โอ้โห มาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห
ไปเลี่ยมทองให้ท่านด้วยนะ
ปิด
ได้ทองฟรี
ไปแล้ว
ได้ทองฟรี เป็นยังไงใครได้ไปเอ่ยชื่อที่จะได้จำชื่อเขาไว้
ปิดไปที่พี่ ธีรวัฒน์นะครับ 40,000 บาทท้วนพี่กนาทิพย์มา 40,500 ไม่ทันครับ
ต้องบอกว่าไปใส่ทองให้ท่านด้วยแขวนไม่ต้องอายใครเลยองค์นี้ ช่วงเนี้ยกล้องของรายการเราไม่เคยถูกกับสีขาวแวบแวบแวบก็เลยส่องให้เห็นเนื้อนิ่งนานไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนชุดไฟแล้ว